สนับสนุนรีวิวโดยร้าน หนึ่งศูนย์เก้า Camp นะครับ หรือว่าจะเป็นชื่อร้าน Comeback Triple Nine นะ Comeback เก้าเก้าเก้า Comeback ตองเก้านี่นะครับ โอเค ไม่รู้เป็นร้านเดียวกันไหมนะ แต่เอาเป็นว่านี่นะครับ ผู้สนับสนุนให้มีรีวิว เป็นร้าน ลิงก์ราคาใต้คลิปใน description และ pin comment อุปกรณ์ตัวนี้เป็นกรรไกรตัดเล็บนะครับ จากแบรนด์ KAI Kai นะครับ ซึ่งก็เป็นผู้ผลิตอุปกรณ์ตัดเล็บมีดนะครับ เครื่องครัว cutlery นะครับต่างๆ จากอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าจะผลิตที่ไหนนะครับ แบรนด์ผมก็ไม่มั่นใจว่าเป็นแบรนด์อเมริกันหรือเป็นแบรนด์ Japanese นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าให้ดูชื่อผมว่าน่าจะเป็นญี่ปุ่น KAI Kai nail clipper กรรไกรตัดเล็บ Type ศูนย์ ศูนย์ สาม เอ็ม นะครับ กรรไกรตัดเล็บแบบที่ ศูนย์ ศูนย์ สาม เอ็ม นะตาแบบนี้ราคาเท่าไหร่ ซื้อที่ไหนใต้คลิปมีนะ ตัวกล่องก็จะมีรอยบุบๆ แตกๆมานิดนึงนะตรงนี้เพราะว่าตอนขนส่งมันอาจจะกระแทกกันนะครับ ซึ่งเจ้ากรรไกรตัดเล็บตัวนี้ครับก็เป็นกรรไกรตัดเล็บที่ทำในประเทศเวียดนามนะครับ โดย เค เอ ไอ กรุ๊ป ดอท คอม เค เอ ไอ เนี่ยถ้าบางคนคุ้นเคยกันกับ อุปกรณ์มีดนะครับ ดีก็จะทราบกันว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตมีดครัวคุณภาพนะครับ แล้วก็ผลิตมีดพับชื่อเสียงโด่งดังด้วยก็คือแบรนด์นะครับ Kershaw และ แซด ที แซด ที นะครับ Zero Tolerance นะครับ แซด ที ซี ที นะตัวนี้ก็เป็นกรรไกรตัดเล็บขนาดค่อนข้างใหญ่เลยตัดเล็บมือเล็บเท้าได้ไหมไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่นะก็เอาไปใช้กัน แต่พยายามอย่าใช้ปนกันนะครับ มือก็มือเท้าก็เท้าเลยไม่นั้นสิ่งสกปรกจากกรรไกรจะเข้าไปในร่างกายได้โดยไม่พึงประสงค์นะครับ น้ำหนักของกรรไกรอุปกรณ์ตัวนี้อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมนะครับ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักเลยแหละ แล้วก็เหมาะกับการใช้งานในบ้านนะครับ มากกว่าจะพกพาไปในกระเป๋าเดินทาง เพราะว่าตัวมันใหญ่ยาวนะครับ ขนาดเมื่อพับตอนเคลื่อนย้ายนะ อยู่ที่ราวๆ เก้า เซนติเมตร หรือ สามจุดห้า นิ้วนะครับ ตัวของโครงสร้างกรรไกรทั้งบานพับที่เป็นกระเดื่องกด ฟันตัดที่เป็นใบมีด พินที่ใช้ยึด แล้วก็ตัวก้านกรรไกรข้างในเนี่ยทำด้วยสเตนเลสสตีลนะครับ โดย เค เอ ไอ เองเนี่ยผมเคยรีวิวกรรไกรตัดเล็บบางรุ่นของเขาไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ซึ่งก็คุณภาพดีเลย ดีกว่า Green Bell อีกนะครับ ผมว่านะเออแต่ Green Bell ก็ดีนะครับ แต่ เค เอ ไอ บางรุ่นก็น่าใช้ เขาจะบอกเป็น Type ศูนย์ ศูนย์ สาม ตัวด้ามก้านกดเนี่ยจะเป็นสเตนเลสสตีลหนาเลยนะ แล้วก็จะมีการขัดผิวเป็นซาตินตามแนวยาว ซึ่งสวยนะครับ เวลาพับเก็บมันก็จะดูเรียบร้อย ส่วนโครงสร้าง grip ด้านล่างที่หุ้มบริเวณขากรรไกรส่วนล่างเนี่ยจะเป็นวัสดุพลาสติกขุ่นๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีการฝังแผ่นตะไบเอาไว้ด้วยสำหรับเก็บตะไบเล็บอะไรพวกนี้ พร้อมกับ mark บอกว่าเป็น KAI Nail Clippers มีช่องสำหรับร้อยเชือกสายล่ามกันหล่น หรือว่าจะเป็นการเก็บการจับก็ได้ห้อยคออะไรอย่างเงี้ยนะ บางคนจะห้อยเป็นพวงกุญแจก็ได้นะครับ ถ้าพกไปได้ แต่ว่าต้องย้ำเลยว่าขึ้นเครื่องบินไม่ได้นะครับ ต้องโหลดอย่างเดียว carry on ไม่ได้ ฟันตัดเป็นฟันที่มีความคมแล้วก็โค้งนะครับ เข้ากันกับตัวเล็บเท้าเล็บมือมากๆ จะตัดปั๊บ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 บางคนชอบตัดชิด บางคนตัดเป็นแหลมๆอะไรอย่างเงี้ย ขาของกรรไกรจะมีการกางออก แล้วก็ต้องบิดกลับเข้ามาในลักษณะนี้นะครับ ปลายของด้ามเนี่ยต้องบอกเลยว่าปกติเราจะเห็นขากรรไกรเนี่ยมันสูงแค่ประมาณนี้ แล้วแงบๆแค่นี้นะแต่นี่คือง้างออกมาโคตรสูงเลย ทำให้เวลาเราออกแรงกดเนี่ยมันออกแรงกดน้อยนะครับ เพราะว่าโมเมนตัมในการกดจุดหมุนตรงนี้นะครับ แรงกด force อยู่ตรงนี้ ตรงปลายแล้วอยู่สูงเนี่ยออกแรงนิดเดียวเนี่ย ก็ออกแรงสามารถจะตัดเล็บหนาๆเช่นเล็บเท้านะได้สะดวกนะครับ แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะว่าจริงๆตัวนี้เป็นกรรไกรตัดเล็บเท้าหรือว่าเล็บมือโดยเฉพาะนะครับ แต่ตัดเล็บมือได้นะ เล็บเท้าอาจจะ บางทีหัวกรรไกรมันอาจจะเล็ก ด้านข้างจะมีช่องนะครับ บากไว้สำหรับช่องคมเพื่อให้เอาเล็บที่ยาวแหย่ลงไปได้สำหรับคนที่ไว้เล็บยาวๆ หรือว่าอะไรแบบนี้ตัดหนังตัดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าข้างล่างเนี่ยที่เป็นขุ่นๆเนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บเศษเล็บด้วย เพราะว่าเวลาตัดเนี่ยเล็บมันจะกระเด็นไปทั่วเลยนะครับ ทุกที่เลย ตัวนี้เขาก็เลยจะทำเป็นลักษณะเป็นกระเป๋าเก็บ คือเมื่อตัดเสร็จเล็บมันจะกระเด็นเข้าไปข้างใน เราก็ไปเคาะออก หรือว่าจะเป็นการดึงสไลด์ออกแบบนี้เลยก็ได้นะครับ สไลด์ออกแล้วเอาไปเทก็ได้นะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นปลอก เนี่ยดึงออกเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ดึงก็ดันเข้าไปแบบนี้สะดวกดีนะครับ นี่ก็เป็นกรรไกรตัดเล็บอีกตัวหนึ่งที่ ผมว่ามันก็น่าใช้นะ ตัวแบบไม่ได้ใหญ่มาก แต่ก็ไม่ได้เล็กมาก หน้าตาก็ดูเรียบๆนะครับ ก้านเนี่ยใหญ่กดสะดวกมาก แล้วก็มีกระเป๋าเก็บเล็บ มีตะไบมา แล้วเป็น stainless steel ที่งานผลิตดีมากๆนะครับ ถึงจะทำในเวียดนามแต่เป็นแบรนด์ ญี่ปุ่นแบรนด์อเมริกันที่ มีชื่อเสียงในการผลิตนะครับ อุปกรณ์ตัดนะครับ ทั้งมีดครัวกรรไกรตัดเล็บ แล้วก็มีดพับที่มีชื่อเสียงนะครับ นี่คือ KAI Type Double O นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม กรรไกรตัดเล็บจากแบรนด์ KAI เจ้าเดียวกันกับที่ผลิต Kershaw และ แซด ที ซี ที Zero Tolerance เราเจอกันใหม่ episode หน้านะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชม ย้อนหลังรีวิวดูใน playlist Sharp แล้วก็ Urban Gear บ๊ายบายครับ HEBI RAIDEN out.